สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะให้มาดูนะคะ ต้นพริกต้นนี้นะคะ ซึ่งนะคะจะมีใบเหลืองแล้วนะคะ เริ่มมีใบเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีใบหงิกใบงอนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ เกิดจากอะไรคะคุณผู้ชม ส่วนหนึ่งก็มาจากดินนะคะ ดินที่แข็งนะคะทำให้นะคะรากของต้นพืชนะคะชอนไชไม่สะดวกนะคะ ก็จะทำให้ต้นพริกของเรานะคะ แคระแกนแบบนี้เลยนะคะ ไม่เจริญเติบโตนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นจากเชื้อรานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะเชื้อราทางดินนะคะ จะมีเยอะนะคะทำให้ต้นพืชของเรานะคะ จะมีสภาพที่มีใบเหลืองนะคะ ใบหงิกใบงอนะคะ แล้วจะทำให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโตค่ะ และสิ่งที่แม่วีต้องเตรียมนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ ยาพารานะคะแม่วีใช้2เม็ดนะคะสำหรับยาพารานะคะ ก็จะแก้พืชใบเหลืองนะคะ ใบหงิกใบงอแล้วก็นะคะ ป้องกันโรคพืชนะคะ ต้นพืชของเรานะคะมีโรคนะคะ เราใช้ยาพารานะคะ ป้องกันได้เลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมค่ะสำหรับกระเทียมนะคะ ก็จะมีกลิ่นฉุนร้อนแรงนะคะ ซึ่งนะคะพวกศัตรูพืชนะคะ พวกเพลี้ยพวกมดแมลงนะคะ เมื่อได้กลิ่นนะคะ แล้วก็จะหนีไปเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นผงชูรสนะคะสำหรับผงชูรสนะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงรากนะคะบำรุงใบให้เขียวงามนะคะ แล้วก็เร่งรากด้วยนะคะ เร่งดอกเร่งผลจ้า ต่อไปจะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะมีพวกวิตามิน B นะคะธาตุเหล็กนะคะบำรุงต้นพืชให้โตเร็วแข็งแรงนะคะบำรุงดินที่แข็งๆให้ร่วนซุยจ้า ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องตำยาพาราแล้วก็กระเทียมให้แหลกก่อนนะคะ เมื่อตำได้แหลกแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะมาผสมนิดนึงเพื่อเราที่เราจะ ล้างครกไปด้วยนะคะนี่ค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็มาเติมเลยนะคะ เติมในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ จากนั้นก็นำนะคะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยจ้านะคะ ผสมไปเลยนะคะ จากนั้นเตรียมน้ำเปล่า5ลิตรนะคะ เราก็ผสมไปเลยนะคะปุ๋ยของเรานะคะ ผสมไปเลยแบบเข้มข้นเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ ผสมทุกส่วนให้เข้ากันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะบำรุงนะคะเราก็นะคะพรวนดินนะคะที่แข็งๆก่อนนะคะดินแข็งนะคะก็จะทำให้ รากชอนไชไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องพรวนดินก่อนเลยนะคะ พรวนดินให้ร่วนซุยก่อนเลยนะคะ เมื่อเราพรวนดินเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำเมล็ดราดรดเลยนะคะ นำปุ๋ยของเราราดลงไปเลยนะคะ แก้พริกใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะบำรุงให้ต้นพริกของเรานะคะเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะแล้วก็ป้องกันเชื้อราทางดินด้วยนะคะไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงนะคะมดนะคะในต้นพืชนะคะตามกระถางนะคะ เราสามารถไล่กำจัดได้เลยค่ะ ราดรดไปเลยนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะ ไปนะคะใช้กับต้นพืชผักนะคะพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยนะคะเราใช้สูตรนี้ราดรดลงไปเลยบำรุงให้นะคะมีใบที่เขียวงามนะคะใบใหญ่ใบโตนะคะนี่เลยจ้ะ มดแมลงไม่มีนะคะป้องกันเชื้อรานะคะดินแข็งๆนะคะทำให้ร่วนซุยได้เลยนะคะด้วยสูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ